มันเป็นผ้าแบบนี้ ตัวนี้มันก็สามารถปรับระดับทุกคนดูนะคะว่าพวกเครื่องสำอางจะติดมาหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเชอรี่กับช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้ายังไงไม่ให้สิวขึ้นนะคะ ตอนที่เราใส่หน้ากาก แล้วก็จะแต่งหน้ายังไงไม่ให้พวกเครื่องสำอางติดพวกหน้ากากนะคะ ทุกคนสามารถเอาวิธีการแต่งหน้าของเชอรี่ไปปรับใช้กันได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยก่อนไปดูฝากกด1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะเชอรี่ก็จะทาครีมกันแดดก่อนเนาะ ครีมกันแดดที่เชอรี่เลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นครีมกันแดดที่พอทาแล้วให้ความขาวใสขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะแต่งให้ มันดูธรรมชาติ แต่ว่าดูมีอะไรหน้าไม่โทรมเกินไป เพราะว่าช่วงนี้เราใส่หน้ากากบ่อยเชอรี่ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปแต่งอะไรให้มันหนักหน้านะคะ ก็จะทำให้เราเป็นสิวเยอะขึ้น ทุกคนดูหน้าของเชอรี่ได้เลย ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าสิวขึ้นเยอะที่สุดเลยนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นสิวจากการที่เชอรี่ใส่หน้ากากนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันจะชอบขึ้นพวกแก้มพวกคางอะไรอย่างเงี้ยไปทาครีมกันแดดกันเลย ก่อนที่จะทาครีมกันแดดนะคะ ขอเขย่าก่อน ครีมกันแดดนะคะ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆจริงๆทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทานะคะ ก็จะทำให้หน้าเราเป็นฝ้ากระ หรือจุดด่างดำหรือหน้าแก่ก่อนวัยได้นะคะ เห็นไหมทุกคน ครีมกันแดดตัวเนี้ยพอทาแล้วมันก็จะมีความใสขึ้นมาในระดับหนึ่งทำไมหน้ามาเบี้ยวแบบนี้ ชึบขึ้นไปอะ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วเนาะ เพราะว่าหน้าเราขาวใสขึ้นมาละ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ว่าหน้าเราจะหมองคล้ำหรือเปล่า เพราะว่าตัวเนี้ยมันไปช่วยปรับระดับสีผิวของเราให้กระจ่างใสขึ้นค่ะ ต่อมาเชอรี่ก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ Clear No นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เชอรี่เป็นสิวเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อะไรที่ช่วยรักษาสิว แล้วก็ช่วยป้องกันสิวมาให้ขึ้นมาอีกเนาะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ เราก็แต้มไปตรง ที่เป็นสิวเลย หรือว่าเป็นพวกรอยสิวอะไรพวกเนี้ย เราก็จะแต้มจุดที่เรากังวลนะคะ เรากังวลตรงไหนเราก็แต้มตรงนั้นได้เลย จริงๆแล้วใครที่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะ ก็ใช้แค่คอนซีลเลอร์ได้เลย แล้วก็ใส่หน้ากากออกไปได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปโบกอะไรให้มันหนาแน่นเยอะเกินไปเนาะ มันจะทำให้อุดตันแล้วก็ทำให้เป็นสิวได้ คือจริงๆอะเชอรี่เป็นคนที่แบบว่าหน้าไม่เป็นสิวเลยนะทุกคน ไม่ค่อยมีปัญหาเลย แต่ว่าปีนี้คือเป็นเยอะมาก เพราะอะไรอะก็เพราะใส่หน้ากากนั่นแหละทุกคน เห็นไหมพอเรากลบไปแล้วอะก็หน้าใสขึ้นมาเลย ต่อไปก็จะใช้ cushion ของจังแซมูนนะคะ แต่ว่าเชอรี่จะค่อยๆแถบเฉพาะช่วงบนนะ ช่วงล่างก็ ไม่ต้องทาอะไรมันแล้ว เพราะว่าช่วงล่างเชอรี่ก็ทาคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะคะเชอรี่ก็ไม่อยากให้มันไปเยอะแยะวุ่นวายอะไรกับมันมากมายเราจะถอดหน้ากากเฉพาะตอนที่เรากินข้าวนะคะแต่ว่าเราจะไปเดินนู่นเดินนี่ก็ควรต้องใส่เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเอาช่วงบนให้สวยกันแล้วกันส่วนด้านล่างก็พักก่อนต่อไปก็ใช้แป้งฝุ่นของจังแซมมูนนะคะแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ไม่มีสีเลยเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะทุกคนแบบนี้เลยเราก็จะทาให้หน้าดู matte ขึ้นมานิดนึงพวกเครื่องสำอางจะได้ไม่ติดหน้ากากเรา ทริคเล็กๆนะคะทุกคนถ้าเกิดไม่อยากให้พวกเครื่องสำอางไปติดพวกหน้ากากนะคะเชอรี่ก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะทำยังไงก็ได้ไม่ให้หน้ามันนะคะทำให้หน้าเราดู matte ตลอดเวลาหรือว่าช่วงไหนหน้ามันเชอรี่ก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะปัดแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งพับหรือว่าใช้พวกกระดาษซับมันก็ได้ ต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วนะคะวันนี้เชอรี่ก็เลือกใช้ที่ปัดคิ้วแบบฝุ่น ใครชอบคิ้วแบบไหนนะคะก็สามารถปัดไปตามรูปทรงของคิ้วเราได้เลยส่วนเชอรี่จะเป็นคนที่แบบว่าชอบแต่งคิ้วแบบสไตล์เกาหลีนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ที่ปัดคิ้วแบบฝุ่นคิ้วยังไม่เป๊ะก็แนะนำให้ใช้แบบดินสอเขียนไปอีกรอบนึงนะคะเขียนตรงขอบมันก็ได้ ให้มันดูคมชัดขึ้นมานิดนึงต่อไปก็จะทาอายแชโดว์นะคะวันนี้ที่เลือกใช้ก็ Clio เหมือนเดิมเพราะว่าชอบสีของน้องเขามากเราก็จะแต่งในโทนน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงกันแล้วกันเนาะแล้วก็ให้ได้ลุคแบบธรรมชาติแต่งเหมือนไม่ได้แต่ง แต่ว่าคิ้วก็จัดเต็มไปแล้วเราจะเอาสีน้ำตาลอ่อนลงไปก่อน คือการแต่งหน้านะคะไม่มีผิดไม่มีถูกก็แล้วแต่ความชอบหรือว่าสไตล์ของแต่ละคนเลยมันแค่เป็นศิลปะทำให้เราตกแต่งทำให้เรามั่นใจขึ้นนะคะทุกคนใครแต่งไม่เป็นหรือว่าเฮ้ยทำไมแต่งไม่เหมือนเขาสักทีจริงๆแล้วนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลย ต่อไปก็จะใช้สีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มันจะมี มันจะมีประกายมุกๆนิดนึง สีน้ำตาลอ่อน ที่เราทาไปครั้งแรกนะคะมาทาใต้ตา ทาแค่ครึ่งตาพอนะ ต่อไปก็จะใช้สีเข้ม เบอร์นี้ จิ้มนิดเดียว ทาลงไป ให้มันเชื่อมต่อข้างบนและข้างล่างเข้าหากัน พอเราเชื่อมต่อเข้าหากันแล้วตาของเชอรี่ก็จะดูกลมโตเลย เราก็จะใช้สีเดิมสีเข้มๆแบบนี้ เป็นลุคธรรมชาติที่เราออกไปข้างนอก แค่ไปกินข้าวนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปแบบไปงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้ไปห้างนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ไม่กล้าไปห้างเลย มาสคาร่าของ Kiss Me ค่ะ เวลาเราปัดมาสคาร่าแล้วนะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่าตาเราดูลอยๆ หรือว่า ตรงนี้ค่ะ มันเห็นขอบสีขาวนะ สามารถเอาดินสอเขียนขอบตาเขียนข้างบนได้เลย ก็จะใช้ที่ปัดแก้มของ Happy Sunday นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อครีม ทำไมถึงเลือกเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมนะคะ มันจะติดทนนานมากกว่าพวกเป็นฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปเราก็จะทาลิปนะคะ อันนี้ลิปของTCE ติดทนมาก แต่ว่าใครที่ปากแห้งก็แนะนำให้ทาลิปมันก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้คือแมตต์มาก แล้วก็จะใช้ของ 4U2 ทาตรงข้างในปากกันแล้วกัน เบอร์ 009 ค่ะ เราจะไม่ shading ตรงกรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่หน้ากากแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนสามารถนำลุคนี้ไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ พยายามอย่าแต่งหน้าเยอะ ถ้าเราไม่มั่นใจตรงไหนแค่ปกปิดตรงนั้นก็พอ อย่าพยายามโบ๊ะลงพื้นแบบหนาเกินไปนะคะ มันจะทำให้เป็นสิวอุดตันก็ได้เนาะ แล้ววันนี้ที่เชอรี่เลือกใช้หน้ากากนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นหน้ากากของมิซูมินะคะ เป็นหน้ากากสำหรับคนเป็นสิว มันเป็นผ้าแบบนี้เลย แล้วก็สามารถซักได้ประมาณ 10 ครั้งนะคะ เพราะช่วงก่อนอะเชอรี่เคยใช้หน้ากากที่มันเป็นแบบสีฟ้า ทุกคนนึกภาพออกปะเป็นหน้ากากที่ขายทั่วไปอ่ะใช้แล้วแพ้ก็เลยสิวขึ้นก็เลยมาเลือกใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาลองใส่ให้ทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะมันก็สามารถปรับระดับได้ด้วย แล้วก็เชอรี่ก็ชอบมากเลย พอใส่ไปแล้วมันก็ปิดเต็มอะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะทุกคน เราก็จะสวยแค่ครึ่งบน เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูนะคะว่าพวกเครื่องสำอางจะติดมาหรือเปล่า โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน สำหรับวันนี้เชอรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ